สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ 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 ผมร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ ได้มีโอกาสเช่าวัตถุมงคลมาหนึ่งชุดนะครับ เช่าวัตถุมงคลมาหนึ่งชุดครับ เขาเรียกว่าพระปิดตานะครับ พระปิดตาเช่าวัตถุมงคล พระปิดตานะครับ มหาโชค มหาลาภนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อไม้ตะเคียนทองนะครับ รุ่นสุริยาให้รวยรวยๆนะครับ พระอาจารย์สุริยันครับวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นจะสร้างนะครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับ กระตุดเงินนะครับ ฝังกระตุดเงินนะครับ จะสร้างปีสองห้าหกสี่ครับสี่นะครับ เป็นกระตุดเงินนะครับ มีลงในหนังสือชัดเจนนะครับ มีลงในหนังสือชัดเจนนะครับ แบบนี้นะครับ มีลงในหนังสือชัดเจนนะครับ พระปิดตานะครับ พระอาจารย์สุริยันให้รวยรวยๆนะครับ นี่ครับ กระตุดเงินนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ เป็นกระตุดเงินนะครับ เป็นกระตุดเงินนะครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับได้มาหนึ่งลังนะ ได้มาหนึ่งลังเนี่ย ได้มาหนึ่งลังนะครับนำมาแบ่งปันนะครับ จะนำมาแบ่งปันในไลฟ์วันนี้นะครับ จะนำมาแบ่งปันในวิดีโอชุดนี้นะครับ พระอาจารย์สุริยันให้รวยรวยๆนะครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับ กระตุดเงินนะครับ ฝังกระตุดเงิน ฝังกระตุดเงินนะครับ ฝังกระตุดเงิน มีลงลงในหนังสือชัดเจนครับ มีลงในหนังสือของพระอาจารย์สุริยัน ชัดเจนนะครับ มีลงในหนังสือชัดเจนนี่เห็นไหมครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้นะ เป็นรุ่นนี้เห็นไหมครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับ เนื้อไม้ตะเคียนทองเรียกทรัพย์นะ ปิดตาเนื้อไม้ตะเคียนทองเรียกทรัพย์นะครับ พระอาจารย์สุริยันให้รวยรวยๆนะครับ ย้ำนะครับ ปิดตาเนื้อไม้ตะเคียนทองเรียกทรัพย์นะครับ พระอาจารย์สุริยันนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นครับ รุ่นสุริยันให้รวยรวยๆนะครับ ปีสองห้าหกสี่ครับ ปีสองห้าหกสี่ของดีนะ ของดีมีมาแบ่งปันครับ มีของดีมาแบ่งปันครับนี่ เดี๋ยวให้ดูที่องค์พระนะครับนี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับ พระปิดตานะครับ เนื้อไม้ตะเคียนทองเรียกทรัพย์นะครับ รุ่นสุริยันให้รวยรวยๆครับนี่ วันนี้ได้มีโอกาสเช่าซื้อมานะ ผมได้มีโอกาสเช่าซื้อมาจำนวนหนึ่งลังเลย ผมซื้อมาหนึ่งลังเลยครับ บอกแล้วว่าถ้าดวงดีเนี่ยเจอพระแท้เนี่ย ผมก็จะจัดนะครับ ผมก็จะจัดนะ จะจัดนะครับ พระแท้เนี่ยไม่ค่อยหนีครับ ซื้อมาลงทุนไว้ก่อน ลงทุนไว้ก่อนนะ พระปิดตาพระอาจารย์สุริยันให้รวยรวยๆนะครับ เนื้อไม้ตะเคียนทองเรียกทรัพย์นะครับ รุ่นสุริยันให้รวยรวยๆครับ ปีสองห้าหกสี่นะ กระตุดเงินนะครับ ฝังกระตุดเงินแบบนี้ เห็นไหมครับ ฝังกระตุดเงินแบบนี้ครับ พระจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ทุกองค์นะครับ ทุกองค์และกล่องนะครับ จะมีสายสิญจน์มาหนึ่งเส้นนะครับ อย่างนี้คือเดิมๆจากวัดนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดอย่างเนี้ยได้รับแบบเนี้ย คือเดิมๆจากวัดนะครับ แบบเนี้ยคือเดิมๆจากจากวัดนะครับ พระอาจารย์สุริยันนะครับ อยู่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ มหาสารคามนะครับ ท่านเป็นพระที่เมตตามากครับ วัดท่านใหญ่โตมโหฬารมากเลย ผมได้มีโอกาสไปกราบท่านมาแล้วนะครับ ผมได้มีโอกาสไปกราบท่านมาแล้วนะ ต้องบอกว่าท่านเนี่ย เป็นพระที่เมตตามากเลยครับพระอาจารย์สุริยันนะครับให้รวยรวยๆนะครับเนื้อไม้ตะเคียนทองเรียกทรัพย์นะครับเป็นอีกหนึ่งผลงานนะ อีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับที่ผมขออนุญาตมาแนะนำและมานำเสนอนะครับเก็บก่อนแพงนะครับก่อนที่จะไม่มีให้เก็บนะครับเก็บก่อนแพงนะครับก่อนที่จะไม่มีให้เก็บนะครับนี่พระปิดตาพระอาจารย์สุริยันนะครับให้รวยรวยๆนะนี่แบบนี้ เก็บก่อนแพงนะครับก่อนที่จะไม่มีให้เก็บนะต้องบอกก่อนเก็บก่อนแพงนะครับนี่ พระอาจารย์สุริยันนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นครับวัดป่าวังน้ำเย็นครับมหาสารคามนั่นเองครับพระนี่จะมีการต่อโค้ดด้านหลังแบบนี้ครับต่อโค้ดด้านหลังแบบนี้นะแล้วก็เป็นมวลสารแบบนี้ครับเป็นมวลสารลักษณะแบบนี้แล้วก็ต่อโค้ดครับแบบนี้เลยฝนต้องใส่จะตกครับฝนต้องใส่จะตกเนี่ยแบบนี้เลย พระอาจารย์สุริยันให้รวยรวยนะครับ สหพันธมิตรหลวงปู่มหาศิลานั่นเองนะครับสหพันธมิตรหลวงปู่มหาศิลาครับวัดท่านใหญ่โตมากครับวัดท่านใหญ่โตมโหฬารมากแล้วก็เป็นพระมาตรฐานนะต้องบอกว่า เป็นพระมาตรฐานเลยในตอนนี้เป็นที่ยอมรับนะครับของนักสะสมนะมาตรฐานเลยนะครับมาตรฐานเลย มาตรฐานเลยนะครับวันนี้นะดวงดีได้นำมาแบ่งปันนะได้นำมาแบ่งปันนะมียอดหนึ่งหลังนะครับมียอดหนึ่งหลัง มียอดหนึ่งหลังนะครับใครสนใจอยากจะเก็บสะสมนะครับเก็บสะสมนะอยากจะเก็บสะสมก็ทักเข้ามาได้นะ เขาเรียกว่า พระปิดตาครับผมจะอ่านเต็มๆให้ฟังครับอ่านเต็มๆให้ฟังว่า พระปิดตามหาโชคลาภนะครับมหาโชคมหาลาภนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อไม้ตะเคียนทองเรียกทรัพย์นะครับรุ่นสุริยันให้รวยรวยๆนะครับพระอาจารย์สุริยันนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับจะสร้างปีสองห้าหกสี่นั่นเองครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสี่นั่นเองครับแบบนี้น่าเก็บนะน่าเก็บนะราคาก็ยังไม่ไม่ไม่ขยับเท่าไหร่นะ พระอาจารย์สุริยันให้รวยรวยครับนี่วัดป่าวังน้ำเย็นครับแบ่งบูชานะครับองค์ละ สี่ร้อยบาทนะ สี่ร้อยบาทครับหลวงพ่อคูณเคยกล่าวไว้นะว่าพระอาจารย์สุริยันเนี่ยในอนาคตท่านจะต้องเป็นพระที่ดังมากครับลองไปหาข้อมูลดูก่อนได้นะครับพระอาจารย์สุริยันนะครับพระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นครับเกจิดังนะครับของ เมืองมหาสารคามนะครับเกจิดังครับของเมืองมหาสารคามครับพระชุดนี้มีลงในหนังสือชัดเจนครับพระชุดนี้มีลงในหนังสือชัดเจนครับนี่เป็นหนังสือรวมวัตถุมงคลของพระอาจารย์สุริยันครับเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ รุ่นมหาโชคมหาลาภครับรุ่นสุริยันนะครับ รุ่นสุริยันให้รวยรวยๆนะครับปีสองห้าหกสี่ครับน่าเก็บนะน่าเก็บนะครับใครอยากเก็บก็ทักเข้ามาได้ ใครอยากเก็บเก็บสะสมนะทักเข้ามาได้เลยน้องแบ่งน้องแบ่งบูชาครับองค์ละสี่ร้อยบาทครับ แบ่งบูชาให้องค์ละสี่ร้อยบาทครับจัดส่งฟรีไม่บวกเพิ่มนะ มียอดหนึ่งหลังนะครับมียอดหนึ่งหลังนะครับแบ่งบูชาองค์ละสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทครับพระปิดตาพระอาจารย์สุริยันให้รวยๆนะ แบ่งบูชาองค์ละสี่ร้อยบาทครับแบบนี้ นี่พระอาจารย์สุริยันให้รวยๆครับกระตุดเงินนะ ฝังกระตุดเงินทุกองค์ครับแบบพระสวยมากเลยแบบนี้ สี่ร้อยบาทครับแบ่งบูชาให้องค์ละสี่ร้อยบาทนะ เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับเขาขายกันเป็นพันนะครับเขาขายกันเป็นพันนะลองไปติดตามผลงานดูได้ครับติดตามผลงานติดตามข้อมูลดูได้นะครับพระชุดนี้ถือว่าเป็นพระยอดนิยมนะของนักสะสมเลยครับวันนี้ได้มีโอกาสเช่าซื้อมาหนึ่งหลังนำมาแบ่งบูชาองค์ละสี่ร้อยบาทพอ สี่ร้อยบาทนะครับพระปิดตาพระอาจารย์สุริยันให้รวยรวยๆนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับมหาสารคามนั่นเองนะครับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเลยสนใจนะครับสนใจสามารถนะครับสั่งซื้อได้โดย add ไลน์นะ add ไลน์ศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดครับ add ไลน์นะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับสองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดครับ add ไลน์ได้เลยครับศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้าเจ็ดแปดเจ็ดครับดวงดีร้านพระเครื่องดวงดียินดีให้บริการนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ย้ำนะครับพระปิดตาพระอาจารย์สุริยันให้รวยๆนะครับเนื้อไม้ตะเคียนทองเรียกทรัพย์นะครับปีสองห้าหกสี่พระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นมหาสารคามนะครับสุดยอดเกจิดังนะครับภาคอีสานนะณปัจจุบันนี้นะครับเก็บก่อนแพงนะก่อนที่จะไม่มีให้เก็บฝากไว้ด้วยนะครับ